สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเก็บเห็ดปะยากลับมาแล้วเด้อ
มาเลยได้กลับมาเมื่อคืนกับฟ้าวกระโดดเข้าป่า
กลับมาเมื่อคืน กลับมาเก็บเห็ดเลยเนาะ
ขี้ฮอดหลายเออ
มา
เนี่ย
กินหอดไร
ขี้ฮอดหลาย
อัน FC ที่ส่งเห็ดไปให้น่ะเด้อ หาลางคนก็บ่ได้ส่งเดี๋ยวคนสิส่งไปให้ใหม่ส่งที่อยู่ใหม่ใหม่ในเด้อคนไล่หาที่อยู่บ่เห็น
เฮ้ยเมียงามเนาะ
แม่น
เพียเพียเดี๋ยวเขามาเก็บมือรุ่น
มันน้อยๆอยู่ ปะยาว่าอันปะยาบอกว่าอันนั้น
อันนั้นยังบ่เอาดอก
เห็ดน่ะ ตอนเราแพ็คไปน่ะ มันงามอยู่บัดนี้พ่อแพ็คอันใส่กระเป๋าเนาะพี่ย่าเนาะ มุนแอบแฮบเลยเพิ่นว่าเห็ดมุนมุนว่าซั่นผู้ใดได้ไปเห็ดมุนมุนเด้อพี่น้อง ฮอดบ่งามบ่รู้ว่าสิเฮ็ดกินจังไดพี่ย่า ฮะ
ไปแช่ใส่ซุปเลยแช่ใส่น้ำต้มเลยเออ
ใส่ซุปเลยบ่ อัน เดี๋ยวคนสิส่งให้มาอยู่ซุ่มอันที่ตกหล่นน่ะคนไล่หาที่อยู่บ่พอนะ
มามา โอ้ยดอกหนาตึดเลยแม่น้องพุ่นน่ะ
แม่น
ว้าย ว้ายงามแท้
ส่งที่อยู่ไม่ขวัญไม่ในเด้อคนไล่หาบ่เห็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้ายละ
คุณได้พี่ย่าตาราง
ไหนมีอีกวะ
มี
อยากไปกินเห็ดหูหนู เออแม่น
อันเดทางนั้นก็มี
ใช่เอ้ยอันนี้บ่เอามันดอก มาแค่ประมาณ4-5 ดอกเนี่ย
อ่ะเก็บ
นะ
ดอกหน่อยเนาะ
เออกำลังกินเลยนี่ บ่หยาบเออบ่ดอก
เอาไว้ก่อนก็ได้เพราะมันมีเห็นบ่มันน้อยๆมันขึ้นมาอีกอยู่ เก็บทุกอย่างที่กินได้นะคะ เห็นบ่ไปเมืองไทยไปคนอีปูบ่คนยังสะอ่อนอยู่ เห็ดอีหยังบ่ น้ำขอนแบบนี้ นี่ว่าที่เขาว่าเอาไปเป็นยาเนาะ เก็บ
ดอกใหญ่อยู่ เราจะมีบ่ดอกเนาะ
เราจะมาเก็บมาใหม่
เก็บมาลุ่น
อ่ะอีนาง
อันนี้ก็เอาอยู่เนาะ
เอา
ดอกใหญ่ดอกงามดี
มาแล้วก็เอามาโซ่
เออมันท่านใหญ่เนาะ
มันท่านไหนใหญ่รอก่อนสุปีให้มาเก็บกะ
หลังโนเอ็นพุ่น
เดือนมกราได้พี่ยา
หมอต้นปีใหม่พุ่น ดอกงามเนาะ
เออดอกใหญ่ดอกหนา
เดี๋ยว นั่นน่ะ มีอีกเด้อเต็มเลยพี่
เต็มเยอะเลยเหรอ
ยังนำมา
นี่สูงสูงเลยอะ
เฮ้ยเต็มเลย
อ่ะถ่าย
ยังนำมาพี่ใบไม้อีกใช่เห็นบ่
ไกลๆเด้อสูงสูง เออ
อันนี้มันเอาไปถึงอันนี้อันเขี้ยเถา
เอาบ่ถึงก็บ่เอา
มันไม่เขี้ยเถาวันน่ะมันอัน
ใส่เอามาเบิ่งดู
เอามา
ไว้ห่างๆ
เดี๋ยวมา
ใส่
อย่าเพิ่มได้
มันยังดอกน้อยอยู่ ดอกใหญ่หนา แต่ว่าดอกน้อยมันยังหลายอยู่นะมึง หังมาเก็บมื้อใหม่
ดอกมันได้หลายดอกนะ
ดอกบักอวบเลย
เดี๋ยวช่างพี่ พี่ช่างพี่ เก็บบ่
เก็บ เอาบ่ได้ บ่
บ่ อันนั้นบ่เอาก็ได้
เก็บ เก็บมา
มันเปียเบิดเนาะ
แม่น ฝนตกคักเนาะ
ได้อยู่
นี่ก็
<laughs>
ขึ้นต้นไม้แล้วนะคะ
กำลังปล่อยงูนะคะ เอากระตามากระตามา เอาไปทำงาน
อ่ะ ขึ้นเด้อพี่น้อง ปะยากำลังขึ้น แต่คือจะเอาบ่ได้เบิดดอก เห็นบ่ ผลเต็มไปเลย
ตอนนี้กำลัง
โอ้ย ต่อยมันก็บ่ได้ดอก
อ่ะ เนี่ย
โซสิมาต่อยมาแนมอยู่
ตอนนี้กำลังทำการต่อยนะคะ นี่ อุ้ย ง่ายง่าย
เอาพร้อมเลยเด้อ คันตกลงมาเหรอ นั่น นั่น ก็บ่เห็นเด้
เห็นไป
เอา ต่อยค่ะ ทำการต่อย
เอ้า
ว่ามันตกลงดินแล้วมันบ่เห็น
บ่ โอ้ย เสียดายเนาะ คันซั่นเนาะ
เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ เห็นทุกดอกเลย นี่ นอนบ่หลับ เบิดคืนกับต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ ต้นนี้บ่ พี่ย่าเจ้าก็ทาง ทางวึบปึ๊บปึ๊บ
ทางจังซี่บ่
เออ
โอ้ย โอ้ย ยืนตัวอยู่ต้น
มันตกลงหลายอยู่เด้ เห็นบ่บัดนี้
ใช่บัดนี้
โอ้ย ดอกบ่ใหญ่ ดอกส่ำนี่ น้อยบ่
บ่ ได้ ได้
ได้อยู่
อันนี้ได้ ได้ อันนี้
เอาบ่
ใช่ เอา
ตกซ้ำ ใส่
เนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บตรงนี้ก่อน ดอกหนาดีเด้ ดอกหนาดี แต่ดอกว่านี่
เอามา
ข้างบนก่อน นี่บ่ แม่น
ได้อยู่เด้อ
ไล่มาแต่ข้างบน นี่ ฝั่งทางนั้นก็มีเวีย
มา
ฝั่งทางนั้นก็มีๆ
ฝั่งทางนั้นจะดอกใหญ่
เก็บฝั่งนี้ก่อนบ่ซั่น
เก็บฝั่งนี้ก่อน ฝั่งทางนั้นจะดอกใหญ่ๆ ฝั่งนี้ อันนี้ตากไว้ได้เบิดเลยเด้
คือสั่นเก็บขึ้นเก็บลงเนาะ
เอาเนาะ
ฝั่งทางมุนไปทางมุน
ไปทางมุน ได้เบิดเด้
เอาดอกใหญ่ตลาด
ตลาดเข้าถม มา เออ อย่าลืมเอารูปให้เจ้าเบิ่งที่ยายถ่ายรูปมา
รูปเนี่ย
ของเขาเจ้าปลูกดอกเดียวกันเลยแหม
เห็ดหูหนู
เออ
เอาบ่
เออ ที่เขาเจ้าปลูกบ้านเฮา นี่แม่นน้ำหนาวมันนอกมันไหวหึ
มันใส่ต้องซ่องแข็งไว้ถ่า
มันได้บ่ใหญ่แม่ใหญ่ว่า มันก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะขวัญ
ใหญ่อยู่
เดี๋ยวเพิ่นว่าจะไปให้เบิ่งเด้อ ที่ทางนั้นล่ะ พี่ พี่ เห็นไหม
ยังอีกเด้พี่อะ ต้องมาเก็บทางนี้ยังเห็น
ใช่ นี่บ่
แม่น
นี่บ่
ตามใจสัน
อันนี้เด้
กล้องขึ้นกล้องลงอยู่
เออเนาะ เขาก็ธรรมดา
หังเหลี่ยมตา หังมาวิ่นน้ำขึ้นน้ำลง
แม่น
กล้อง
เห็นอีกบ่
มันดอกน้อยอยู่นี่
เอ้า มันนั่นเฮาเบิ่งเฮาก็ยังเห็นหลายกว่านี้นะ
คนมาเก็บเหรอ
โอ้ย มันโอ้ย งามอยู่เนาะ
ได้หลายแล้วเด้อ
ได้หลายอยู่
เนาะ
มันอยู่ทางนี้คือบ่เห็นดอกเห็ด
อ๋อ มันบังเนาะ
พี่ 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 พี่
อ้ายน้ำ
พี่ มัน
เออ เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง
เก็บมา
ดอกเท่านี้
แต่มันอยู่ทางนี้คือบ่เห็นดอกเห็ด บ่เห็นเลย บ่เห็น ได้ไป อยู่นั่น
ดอกน้อยบ่นี่พี่อะ
ก็บ่น้อยดอก
ดอกบ่ใหญ่ เอ้า ตกลงนี่
หลุดมือ เหี่ยมือ
คันว่าดอกน้อยอยู่ก็ดอกน้อย
ใส่ดอกน้อย
ทำนี่บ่
ดอกบ่น้อยเหรอ บ่ แต่ว่ามันบ่แดงเกินมันเลยแดง
มันยังบ่ใหญ่หรือเปล่า
บ่รู้เด้อบัด
ก็ปีที่แล้วเฮาเดือนมกรามันเฮาเก็บเพีย
แม่น จนเฮาเก็บใบกระเทียมเนาะ
เออ โพน้ำมันน้ำไปปลายมัน
อุ้ย เห็นบ่ ทางปีอะไร
ฮะ
ปี เป็น
ทั้งไปปลายมัน เห็นบ่
ติ
เออ ไป กล้องบ่เข้าดอก
เออ เบิ่งอยู่หั่นล่ะ
พี่น้อง ข่อยหมุนนำเพิ่นบ่ได้ เอาให้เบิ่งในกระตา
เออ ไปให้มันใหญ่แล้วเฮาค่อยมาก็ได้
เออ มาเก็บใหม่เนาะ
เออ
ก็พอดีหลังปีใหม่
เนาะ พี่อามาทางพี่ มาทางพี่
ดอกไม้เต็มหัว
พี่อา พี่อาทางพี่
เอามา เอาทางนี้
ทางพี่ก่อน จะราบรื่นกว่า
ได้สิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง
หลายหลายพี่
อย่าเพิ่ง ให้เก็บดอกใหญ่ก่อน ไปเก็บ ดอกนี้มันแต่ย่านแต่พี่ยา
นี่แหละบ่ย่าน อลังการเนาะ
มันทั้งนั้นก็สิได้เอามือค้ำๆ ค้ำๆ
เออ สิค้ำผ้าค้ำนี่ล่ะเนี่ย เดี๋ยวหันละ เดี๋ยวจะไปให้เบิ่ง ใหญ่คือกันเด้อ ทางนี้ก็ดี นี่หันละ นี่หันละ พู้น เห็นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังอีก
พี่ยังจำหูสั่ง
คือว่ามีเห็ดอันนั้นวะ เห็ดนางรมแหม
จัก
เนาะ ไป ดอกบักหนาเลย เก็บมา
ปีกายคือสิหลายเนาะ
ต่อก้นกัน
เห็นบ่ โอ้ย ที่ว่าปีกายนี่คือสิออกหลากเลย ตัวนี้
เฮาบ่เคยเห็นบ่ตัวนี้
เนาะ ตัวนี้เฮาบ่ได้มาได้ปีที่แล้ว
เด้อ ปีที่แล้วบ่ได้สันทัดเรื่องเก็บเห็ดหูหนู หัวเต้าหูว่าปีนี้ล่ะ เบิ่ง เบิ่งดูได้มางามบ่ล่ะ
ได้ใส่
นี่เด้ อยู่ในมือนี่
เออ
เดี๋ยวจะขึ้นหัวแข็ง ดอกน้อยอยู่ต้น ดอกน้อยก็เอา คั่นมาใหม่ โอ้ ข้างนี้มีหลายต้น ข้างนี้มีหลายอยู่ ได้กำใหญ่อยู่
เห็นบ่
อันนี้เห็ดอิโนกิว่าซั่นเพิ่นว่า เอาอยู่บ่
บ่
เคยกินบ่
เคย แซ่บ แต่เฮามันบ่หลาย เฮาบ่เอาดอก
เคยเห็นอยู่ในขวดกระปุกพี่ยา
วี อันนี้ล่ะคืออันเห็ดอิโนกิ แต่ก็สิเดือนตายจัง
โอ้ย แต่ว่าแบบมืดตึ๊บเลยพี่ยา
เอามาใส่ งามเนาะ
เก็บออกมาเลยเด้อ ดอกน้อยๆ มันหน่อยอยู่บ่
ดอกน้อยๆ บ่เอา
อีน้อยๆ ทั้งนี้แหม เอาอยู่บ่
ทางไหน
นี่ อีละจังสิเอาอยู่บ่
เอา อันนี้ได้นี่ อันนี้ได้เอาไปตากได้ แดดมื้อเดียวหนึ่งก็ทำตัวเป็นเหี่ยวไว้ โอ้ย
แดดบ่ถึงชั่วโมง
จังหวะ ถ่ายมา ถ่ายกล้องมา
ถ้าเห็นดากอะ
เออ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกน้อยเท่านั้น
ดอกบางพร้อมได้นี่
เออ มันเป็นพันธุ์ดอกน้อยดอก
มันเกิดนำตอขี้หล่อนหรือเปล่าพี่ยะ
เออ นั่นสิ
พู้นเหงามันจะดอกยังไง
ใช่
พู้นอยู่ตารางเลย
อันนี้บ่
รุ่นกุ้มเก็บ
รุ่นเจ็บแอว
รุ่นกุ้มเก็บมันวะ
อันนี้รุ่นเจ็บแอวมัน นี่ บ่เอาบ่
ฮะ ไปยังเอา เอาตัว
มันเกิดนำตอจิ้งหล่อนนะ มันดอกบางเนาะ
ดอกขี้หล่อน เออ ตอขี้หล่อนแล้วมันดอกบางเนาะ มันยังตะวันคนกัน หมุนเข้าไปนำเพิ่นบ่ได้ เนี่ยเก็บอยู่ผู้เดียวของเพิ่น
ได้หลาย
ไปเก็บเอา มันเต็มตา บรรยากาศน้ำไหล ป๊าด น้ำคือไหลแฮงแท้ เออ พี่ยา น้ำไหลแฮงแท้ น้ำไหลแฮง อันนั้นป่าผักบุ้งเฮาจักหน่อยมันก็สิเกิดมานะ เฮาก็มาเก็บมัน ทุกอย่างเก็บได้ในป่านี้แหละ โอ้ย ป่าย่างยางปับๆ ไปแล้ว มันมืดอะพี่ยา ป๊าด หลายแท้ต้น
ดอก มื้อนั้นจะเก็บได้เต็มถุง
แต่มันคือบ่ดอกไง
โอ้ ดอกไงจะเอาไปเบิดแล้ว
คือบ่ใบมันใหญ่
ดอกอ้วนท้วนสมบูรณ์แหม ดอกบักซ้ำหูช้างแหม
คือบ่ใบมันใหญ่
มันใหญ่แล้ว
แต่ดอกน้อยหลายเนาะ
เออ มันใหญ่แล้ว
ดอกน้อยมันซ่อนหัวมาหลาย
มันใหญ่แล้วสิ เห็นบ่
เห็นค่ะ
ตื่นเต้นหวาดเสียว
ตื่นเต้นหวาดเสียวว่ะ
เอาไว้เด่น
มื้อนั้น ยา อีน้อยๆ ก็ว่าถ้าเก็บมื้อใหม่บ่ ให้มันดอกไง
เออเนาะ พูดเนี่ยมาหอดดินกักเลย
เออ ก็ว่าให้มันดอกไงซะ
มื้อนั้นเจ๊แม่เก็บได้เต็มถุงเลยเนี่ย
นี่ อีใหญ่ๆ อีใหญ่ๆ เห็นบ่
ที่ไม่เก็บได้หลายๆ ที่ค่ะ
ยื้อเอาให้ถึง ก็ดอกใหญ่พี่ยะ พี่ยะก็ตามมาใส่ มันเต็มกำมือเด้พี่ยะ พี่น้อง ข้อยก็ทั้งถ่ายทั้งเก็บ มันก็บ่ถนัด อึ๊บ นี่ เดี๋ยวเด้อ สิพาไปเก็บอีกอยู่ <laughs> ต้นตอดนี่เป็นตาตอดให้ เก็บมันตอดหน้า ได้ดอกใหญ่บ่ล่ะ
ดอกหน้าได้หน้าอ่อนๆ
พุ่นน่ะ หน้าอ่อนๆ หวานๆ นวลๆ
อ่อนๆ นี่ดิ
ไหน เอาเข้าไป พี่กับน้อง เอาเก็บนี่
ผู้บ่าวแบก
ดอกใหญ่เนาะ
ผู้บ่าวแบกกล้องใหญ่ไปใส่
ผู้ว่าแบกกล้องใหญ่ ยูทูบเบอร์ไง
ยูทูบเบอร์รุ่น
เอากล้องหน่อย เอายูทูบเบอร์หน่อย เอาแล้วพุ่นน่ะ
ใส่ เอาเลยนะ ดอกนี้
ไปแล้วคนมา
คนมาก็สร้างคน
อ้ายบ่าว
อ้ายบ่าวบ่ ไป แต่งตัวงามเลย
เก็บเอง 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 บรรเลงเอง
อีหยังคือเผาเนี่ย
อยากอายบ่าว ผู้บ่าวก็มาอย่างตอนคนเก็บเห็ด
มันมีบ่าว
อยากอายอาบ่าว อาบ่าวมาขี่ม้า